สเก็ดจะตอกมาจากชั้นบนสุดไหลลงมาเก็บให้เยอะที่สุดหรือเลือกเก็บก็ได้จะเก็บเป็นสีเดียวก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับแล้วแต่ความพึงพอใจครับเสร็จแล้วเมื่อเก็บทินงทั้งหมดมาแล้วเราก็จะไปจับว่าแต่ละทิ้แต่ละสีมีคะแนนเท่าไหร่ลุ้นดวงกันนีกอีกรอบหนึ่งครับความท้าทายของด่านนี้คืออะไรครับ ความท้าทายมันคือการลงมาแล้วและคุณไม่สามารถเอาขาแตะมือเพื่อแรงได้อีกก็มีทักษะแล้วก็บาลานซ์นนด้วยค่บนข้างดีเดินไปแล้วคุณจะถ่ายกลบมาไม่ได้วครับไปอีก20วิีครับ กนนะจะไม่เอาขาถ่ายเลยนะครับ i road. I try to find my way, but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you know them, i off like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. The single for a day, with you me is Lights go yeah, I don't know what it is. out I'm down